สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ สะเทือนอาเซียน ประวัติศาสตร์ทีมชาติลาวนะครับเข้ารอบรองชนะเลิศชุดยูยี่สิบสามปีพี่ไทยปลื้มกับน้องด้วย ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับสปป.ลาวเชือดเสือเหลืองสองเกมรวดเข้ารอบรองในศึกอาเซียน ดับเสือเหลืองลิ้วรอบรองฟุตบอลเยาวชน ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเกมการแข่งขันเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเป็นการแข่งขันในกลุ่ม บี ระหว่างทีมชาติมาเลเซียพบกับทีมชาติลาวซึ่งกลุ่มนี้อินโดนีเซียและเมียนมาได้ถอนทีมเนื่องจากติดปัญหาเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้เหลือเพียงแค่สองทีมโดยต้องแข่งขันแบบพบกันเองสองนัดทีมแชมป์กลุ่มจะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศต่อไปนะครับ โดยเกมแรกที่ผ่านมาไอ้หนูเยาวชน ยี่สิบสาม ปีทีมชาติลาวเป็นฝ่ายเอาชนะมาเลเซียไปได้ก่อนสองประตูต่อหนึ่งต้องการเพียงแค่ผลเสมอเท่านั้นก็จะผ่านเข้ารอบต่อไปได้ซึ่งเกมที่ทั้งสองทีมพบกันขุนพลนักเตะทีมชาติลาวรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีโชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดเป็นฝ่ายเอาชนะมาเลเซียไปได้ถึง สองศูนย์ รวมผลสองเกมนะครับลาวเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นทีมที่สองต่อจากติมอร์เลสเตเกมรอบรองชนะเลิศนะครับทีมชาติลาวจะรอพบกับทีมที่ผ่านเข้ารอบอย่างเวียดนามหรือไทยหรือกัมพูชาและอีกทีมหนึ่งส่วนติมอร์เลสเตจะพบกับเวียดนามหรือไทยโดยต้องรอผลการแข่งขันกลุ่ม ซี ก่อนซึ่งคู่ระหว่างทีมชาติเวียดนามพบกับทีมชาติไทยในวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ตามเวลาประเทศไทยก็คือทุ่มตรงจะได้รู้ว่าจะเข้าไปเจอใครนะครับโดยสถานการณ์การเข้ารอบของทีมกลุ่ม เอ ซี มีดังนี้เวียดนามกลุ่ม ซี มีสามแต้มบวกเจ็ดประตูไทยกลุ่ม ซี มีสามแต้มบวกสองประตูกัมพูชากลุ่ม ซี มีสามแต้มศูนย์ประตูหมายเหตุนะครับเวียดนามและไทยเหลือเกมการแข่งขันรอบแรกอีกหนึ่งเกมทั้งสองทีมจะพบกันเองโดยทั้งสองทีมยังมีลุ้นเข้ารอบรองชนะเลิศได้ทั้งฐานะแชมป์กลุ่มและอันดับที่สองที่ดีที่สุดระหว่างกลุ่ม เอ และ ซี ส่วนกัมพูชานะครับต้องลุ้นให้เกมคู่เวียดนามชนะไทยด้วยสกอร์ผลต่างที่มากกว่าสองประตูจึงจะมีโอกาสผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศในฐานะทีมอันดับที่สองที่ดีที่สุดจากสองกลุ่มนะครับ ก็ค่ำคืนนี้นะฮะต้องเชียร์ทีมชาติไทยของเราพบกับทีมชาติเวียดนามนะครับ ยู ยี่สิบสาม ปีเวียดนามติดโควิดเพิ่มอีกห้ารายก่อนชี้ชะตากับทีมชาติไทยในวันนี้ ข่าวร้ายก่อนชี้ชะตากับไทย ก่อนเกมชี้ชะตาศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโดยเกมการแข่งขันกลุ่ม ซี รอบแรกนัดสุดท้ายที่สองทีมอย่างเวียดนามและไทยจะต้องชี้ชะตาห้ำหั่นกันเองในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ โดยก่อนลงสนามทั้งสองทีมมีสามแต้มเท่ากันนะครับแต่เวียดนามนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้ด้วยการมีสามแต้มบวกเจ็ดประตูขณะที่ทีมชาติไทยของเราอันดับที่สองมีสามแต้มบวกสองประตูเกมนี้หากจบลงด้วยผลเสมอเวียดนามจะเข้ารอบในฐานะอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม ซี ถ้าหากไทยชนะจะเข้ารอบด้วยกันเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มแทน มีรายงานล่าสุดว่าทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีของทีมชาติเวียดนามที่ชนะสิงคโปร์มาถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์มีผู้เล่นที่ติดโควิด สิบเก้า ถึง ห้า รายโดยก่อนหน้านี้ก็มีผู้เล่นติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สี่ รายรวมเป็น เก้า รายก่อนเกมพบกับสิงคโปร์ซึ่งสำหรับทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้เวียดนามส่งผู้เล่นลงทะเบียนทำการแข่งขันถึง ยี่สิบเก้า ราย โดยเงื่อนไขการเข้ารอบของทีมชาติไทยมีนี้ชนะเวียดนามเข้ารอบรองชนะเลิศทันทีเสมอเวียดนามเข้ารอบรองชนะเลิศทันทีหากแพ้เวียดนามด้วยผลต่างประตูหนึ่งประตูเข้ารอบรองชนะเลิศทันทีแต่ถ้าแพ้สองลูกขึ้นไปตกรอบ โดยสำหรับรอบรองชนะเลิศทีมแชมป์กลุ่มทั้งสามกลุ่มจะผ่านเข้ารอบต่อไปโดยพบกับทีมอันดับที่สองที่ดีที่สุดอีกหนึ่งทีมจากกลุ่ม เอ ซี โดยอันดับที่สองในกลุ่ม บี ไม่ถูกนับเนื่องจากกลุ่มนี้อินโดนีเซียเมียนมาถอนทีมทำให้เหลือสองทีมมาเลเซียและลาวแข่งขันกันสองนัดเพื่อคัดเพียงแค่ทีมเดียวเข้ารอบรองชนะเลิศโดยล่าสุดเป็นลาวเข้ามารอไปแล้วส่วนติมอร์เลสเตแชมป์กลุ่ม เอ เข้ารอบรองชนะเลิศไปแล้วหนึ่งทีมก็เรียกได้ว่าต้องลุ้นค่ำคืนนี้นะฮะตอนนี้ระส่ำไปเลยนะฮะสำหรับแคมป์ของเวียดนามติดโควิด สิบเก้า รวมไปแล้วเก้ารายนะครับ ตั้งเป้าชนะเวียดนาม สบดหวังช้างศึกชนะเวียดนามคว้าแชมป์กลุ่มสี่ สบดบาโรโรกาเซียนะครับเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีนำนักเตะสองครั้งสุดท้ายเมื่อวานนี้ก่อนดวลกับเวียดนามพร้อมตั้งเป้าคว้าสามแต้มในเกมนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาที่สนามอาร์มี่ เอฟ ซี กรุงพนมเปญ ฟุตบอลทีมชาติไทยชุดลุยสู้ศึกชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีลงทำการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมต่อไปที่จะพบกับทีมชาติเวียดนาม โดยการฝึกซ้อมในครั้งนี้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงซึ่งเน้นวิธีการเข้าทำและการเล่นลูกตั้งเตะเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะพบกับเวียดนาม ก่อนการฝึกซ้อมนะครับสบดวาเลโลกาเซียหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกล่าวว่า ตอนนี้ทีมของเราพร้อมแล้วที่จะพบกับทีมชาติเวียดนามเราซ้อมได้ค่อนข้างดีและซ้อมกันหนักรวมทั้งได้ไปดูฟอร์มของเวียดนามที่พบกับสิงคโปร์ตอนนี้เรามีวิธีการเล่นที่ชัดเจนแล้วที่จะเอาชนะเกมรับและการป้องกันโต้กลับของเวียดนาม ผมได้บอกกับนักเตะของเราไปว่าต้องโฟกัสไปที่เกมกับเวียดนามชัยชนะนัดที่ผ่านมาให้ลืมไปเสียก่อน จากที่ได้ประชุมทีมกันก็ได้ชี้แจงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงจากรับเป็นรุกของเวียดนามโดยมีหมายเลขสิบเอ็ดเหงียนวันตุงกับหมายเลขหกดุงวันโนเป็นคนสำคัญก็จะพยายามไม่เสียบอลในพื้นที่อันตราย เมื่อเสียบอลแล้วพยายามกลับตำแหน่งให้เร็วที่สุดเราต้องคว้าสามแต้มให้ได้ แม้ทีมชาติไทยจะมีโอกาสเข้ารอบสูงแต่ตอนนี้ตั้งสมาธิไปที่วิธีการเล่นเกมรับของเวียดนามเพื่อพัฒนาทีมชุดนี้และนี้จะทำให้เต็มที่และเต็มความสามารถให้แฟนบอลมีความสุข โดยสำหรับทีมชาติไทยของเราชุดชิงแชมป์อาเซียนอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีจะลงสนามในนัดต่อไปพบกับทีมชาติเวียดนามที่สนามปรินซ์สเตเดียมในวันนี้ตามเวลาประเทศไทยก็คือทุ่มตรงนะครับถ่ายทอดสดทาง True for You นะครับต้องลุ้นหนักกันเลย ช้างศึกนิวบลักแบกน้ำหนักเขย่าอาเซียนสร้างผลงานได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจนะครับสำหรับไอ้หนู ทัพช้างศึกชุดเล็กทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีนะครับที่ไปแจ้งเกิดในรายการชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศกัมพูชาด้วยการพลิกเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปได้แบบสุดยอด สาม ประตูต่อหนึ่งทั้งทั้งที่ไอ้หนูน้องๆนักเตะชุดนี้อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเป็นช้างศึกชุดเยาวชนจากรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีซะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งก็แบกน้ำหนักมาเตะกับนักเตะรุ่นพี่ อายุ ยี่สิบสาม ปีนะฮะก็เรียกได้ว่าแบกน้ำหนักเขย่าอาเซียน วันนี้ทางช่องไทยฟุตบอลนิวนะครับจะมาวิเคราะห์ถึงสิ่งที่เราได้เห็นนะครับกับทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า ปีชุดนี้หลังจากที่การปั้นทีมหรือว่าการทำทีมของซาบาดอร์บาราโดกาเซียนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง สิ่งที่หนึ่งนะครับเยาวชนชุดแรกในประวัติศาสตร์ที่เล่นด้วยระบบการเล่นอย่างชัดเจน สิ่งที่สองปีกว่าแล้วนะครับที่ไม่มีแฟนบอลท่านใดเลยได้เห็นการเล่นของทีมชาติไทยชุดเยาวชนชุดนี้ โดยเฉพาะรุ่น ยู สิบเก้า ปีเลย และนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ชมทีมชาติไทยเยาวชนชุดนี้ผ่านการถ่ายทอดสดทางช่องฟรีทีวีซึ่งสิ่งที่ได้เห็นชัดเจนก็คือการเล่นฟุตบอลที่เป็นระบบมากถือเป็นเยาวชนทีมชุดแรกเลยก็ว่าได้ที่มีการโจมตีคู่แข่งด้วยระบบทีมล้วนๆจนกลายเป็นที่มาของคำว่าทีมชาติไทยสเปนสไตล์ ซึ่งทางซาบาดอร์บาเรโลกาเซียก็ยืนยันว่าการได้ทีมชุดนี้ไม่ใช่เลือกง่ายๆนะครับเพราะเขาต้องอยู่ร่วมกันมานานปลูกฝังระบบความคิดการเล่นมาตั้งแต่ชุดยู สิบสี่ ปี สาม มีความนิ่งควบคุมอารมณ์ได้ดี อีกหนึ่งที่สังเกตได้เห็นได้ชัดเจนก็คือไอ้หนูเยาวชนชุดนี้มีความนิ่งควบคุมอารมณ์ได้เป็นอย่างมากถึงแม้จะเจอกับจังหวะเข้าหนักๆนอกเกมอย่างไรพวกเขาก็ยังมีสมาธิอยู่กับเกมเสมอ สี่ เล่นบอลกับพื้น เล่นบอลกับพื้นเป็นหลักกลายเป็นระบบใหม่ของทีมชาติไทยชุดนี้แทบจะไม่มีการโยนเน้นการต่อบอลจากเท้าสู่เท้าบอลสั้นยาวทำได้อย่างแม่นยำและที่สำคัญมีความรวดเร็ว และสุดท้ายนะครับศักยภาพสูงเกินอายุ ผู้เล่นส่วนใหญ่ภายในทีมชาติไทยชุดนี้อายุเพียงแค่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีเท่านั้นนะครับอายุน้อยที่สุดของทีมชุดนี้ก็คือ สิบหก ปี แต่ศักยภาพที่พวกเขาแสดงออกมานั้นมันเกินอายุจริงๆ เจอกับผู้เล่นสิงคโปร์ชุด ยู ยี่สิบสาม ปี มีความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร แต่นักเตะเยาวชนไทยเราไม่มีเกรงจากการซับพวกเขาไปไม่เป็น ทีมชาติไทยชุดนี้ถือเป็นเพชรเม็ดงามแห่งอนาคตวงการฟุตบอลไทยอย่างแท้จริงนะครับสำหรับการปลุกปั้นของซาบรอบาเลโลกาเซีย ก็ต้องลุ้นกันนะครับ วันนี้ต้องพบกับทีมชาติเวียดนาม แล้วเรามาดูกันนะครับว่าผลงานจะเป็นอย่างไร นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับ ซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์